สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากที่มาจากโดมหมู่ 9 ครับ หม่องสำนักงานหมู่ 9 แล้วก็มาโดมบอสโจครับพี่น้อง มาเบิ่งความเคลื่อนไหวอยู่โดมต่อครับ อันนี้ทางเข้าบ้านนะครับเด้อ ทางเข้าบ้านบอสโจ ที่จะไปโดมนะครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงตู่ก็สิมาตัดหญ้าหม่องนี้นะครับ เห็นซ้อว่าให้มาตัดทางแถวทางหน้า ทางศาล ทางอันแม่นธรณีนะครับ ทางหน้าเนี่ย ก่อนจั่งไปตัดหม่องที่ว่าไว้ครับ โอ้ เบิ่งน้ำครับพี่น้องครับ หน้าบ้านบอสโจได้เลยครับ เบิ่งเอาน้ำ น้ำไหลหลากครับ น้ำมาจากหม่องสูงครับ มันไหลบ่ทัน มันก็เลยเอ่อมาในหม่องนี้ครับ ท่วมไฮ่ท่วมนาหมดแล้วครับเนี่ย โอ้ เบิ่งเอาปลาครับ จักสิหลายครับเนี่ย ข้ามถนนมาเลยครับเนี่ย ข้ามถนนแล้วเนี่ย โอ้ย บรรยากาศหน้าบ้านบอสโจนะพี่น้องเด้อ น้ำไหลเอ่อบ่มีหม่องไปครับ โอ้ย ไหลแฮงเลยนะครับเนี่ย ฟังเสียงน้ำไหลครับ แฮงบ่แฮงครับพี่น้อง โอ้ย มันไหลบ่ทันนะ ฮูท่อมันน้อยนะพี่น้อง คันฮูท่อมันใหญ่มันสิไหลล่วงไหลล่วงนะ ฮูท่อมันน้อย มันก็เลย น้ำมันไหลแฮง มันระบายบ่ทันครับ โอ้ย ไป เข้าไปเบิ่งทางในต่อครับพี่น้อง อันนี้หน้าบ้านบอสโจนะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในโดมต่อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็หลังจากที่เมื่อคืนจัดงานไปก็ 4 เกือบ 5 โมงแล้วครับ แต่ยังเงียบสงบคือเก่าอยู่ครับ พักผ่อนวันธรรมดาธรรมดาครับ พักผ่อนหย่อนใจครับ มื้อนี้ก็ผู้รับเหมาก็บ่ได้มาครับ ไปตึกปลาครับ ให้น้ำขึ้นน้ำมาหลายครับมื้อนี้ ผู้รับเหมาปูกระเบื้องครับ คือเก่าอยู่ครับงาน ยังบ่ได้ไปไสมาไสอยู่ ไปเบิ่งหม่องเขาเทพื้นครับพี่น้อง ตามมาครับ หลังจากที่เอารถไถเกรดเรียบร้อยแล้วก็บัดนี้ก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง ฝนตกน้ำก็สิอังสิโอ่งกันจักหน่อยครับ ส่วนผู้รับเหมาก็กำลังมาเตรียมการครับ ผู้รับเหมาเทพื้น โตโต ลื่นเด้อพี่น้องนี่ คันบ่มีหยังผิดพลาดก็คือสิแล้วก่อนวันที่ 1 อยู่ดอกครับพี่น้อง คือสิทันใช้งานอยู่ดอกครับ สิเทพื้นก็ตามเขตที่เฮ็ดไว้อยู่นะพี่น้องครับนี่ ฝั่งนี้ก็ประมาณรถ อันล้อรถบัสฝั่งพุ้น ยาวฮอดต้นม่วง สวัสดีครับป๋า เฮ็ดจั่งใดนี่ครับ คือมาผู้เดียว
ว่าสิเอาหญ้าไปให้งัวบ้านหนองกุงเนี่ย
เริ่มเมื่อไหร่ครับ จะเริ่มเมื่อไหร่
ใจก็อยากว่าเอามื้ออื่น แต่โทรหาหนุ่มโจก็บ่รับ ทันได้รับสาย
โอ้ เพิ่นยังอันนั้นอยู่ครับ เพิ่นนอนดึก
แม่น
ประมาณเที่ยงบ่ายโมงแล้วเพิ่นสิตื่น
แม่น ก็เลยว่านั่นสิให้ลาวสั่งปูนกับไวเมียนมาให้
อ๋อ อันนี้พื้นได้แล้วบ่ครับนี่
แม่น ประมาณ
คือต่ำเนี่ย
นะ
มันก็คือขุดลงต่ำเนี่ย มันสิบ่เบื้องปูนบ่
10 เซน
อันนี้ไหม
แม่น
มาระดับ
บางหันมานั่นก็พาไปปาดใส่
บ่
เอาก็ตั้งคอยให้ลาวมาบานไม้จักหน่อย
เริ่มไหน เริ่มมื้ออื่นนี่บ่
ก็อยากเฮ็ดมื้ออื่น
อ๋อ
คือมันบ่ได้เฮ็ดหยัง แค่เฮาก็ปรับนี่ก็เอาไว้เปลี่ยนมาแบบ
เนี่ย
ตอกแล้วเทมาเลยนะ
ครับผม ครับผม เลี้ยงหยัง เลี้ยงงัว เลี้ยงควายนี่
เลี้ยงงัว
จักตัวครับนี่
10 ตัว
โอ้ แต่ละมื้อต้องไปหาหญ้าให้มันกินนี่นะ
มื้อละนั่น พอเอามาไว้พี้สี่ห้าตัว อยู่บ้านนั่นเก้า
มื้อละจักอันรถไปเลยให้มัน
มื้อละสองรถ เช้ารถแลงรถ ธรรมดา อยู่พุ้นมันก็บ่มีเฟียงเนี่ย อยู่นี่
เออ เออ
อยู่นี่มันมีหม่องปล่อยนะ
ครับ ครับ
นี่คันรถ คันเฮาใส่ นี่คือรถนี่ ถ้าได้ คันใส่ยัดๆ เต็มนี่มัน อันนี้บ่มาหลาย คันใส่ฮอดนี่มันสิได้กินมื้อหนึ่งอยู่พุ้น
ครับ อยู่ไสนี่ บ้านไหนนี่ บ้านหนองโก
ยางน้อย
บ้านน้อย
เออ
โอ้
คนนี่อยู่บ้านยางน้อย แต่งัวมาไว้หนองกุง
โอ้ หนองกุง ครับผม
เออ มีดองอยู่พี้
ครับ ครับ
แต่อยู่บ้านก็เก้าโต อยู่นี่มาฝากไว้สี่
โอ้
อีกเดือนธันวานี่ก็สิออกอีกตัวหนึ่ง
บ่เป็นโรคนำเขาบ่ครับ
เป็น
ช่วงที่เป็นก็เป็นอยู่บ่ ตายบ่
บ่ตายรอดแบบปาฏิหาริย์
โอ้ ดี
เออ บักเป็นแหะพันตุ่มเลย
เออ หายเลย
นี่เป็นสามสี่ตุ่มหาย เดี๋ยวนี้อ้วนกำลังสิขึ้นแล้ว ว่าสิทับอยู่
หาละคน หาละคนดวงบ่ดีไปตายขาดทุนหมดเนาะ
ตาย
โอ้
อยู่บ้านก็ตายสี่ห้าคอก
ครับผม ครับผม ขอบคุณหลายครับ มันก็เริ่มแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่โดนนะครับนี่ เดี๋ยวก็ได้เห็นถนนงามนะครับ พื้นที่งามเลย โอ้ บ่าวอึ่งเปาะมานอนนี่บ่มาเนี่ย เมื่อคืนเห็นมางานวันเกิดอยู่เมื่อคืนนี่ แสดงว่ามาจากบ้านแล้วครับนี่ ฮะ โอ้ ไปถามหาพ่อใหญ่ลี่ แม่นครับ พ่อใหญ่ลี่ ลุงตู่ก็บ่เห็นแต่โดนนะครับ บ่เห็นเพิ่นลงเฟซลงเฟิร์ส บ่เห็นอันนั้น บ่เห็นลงคลิปครับ อันนี้ก็คือเก่าครับ บรรยากาศในโดม ความเคลื่อนไหวอยู่ในโดมครับ อีก 2 มื้อ อาจารย์นักดนตรีก็สิเข้าแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้มีหมู่คุยดอกครับ โอ้ แสดงว่าคนนอนหลายอยู่ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ แสดงว่าเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ ขณะนี้เวลา 5 โมงแล้วครับ 5 โมงกว่าๆ แล้ว บางส่วนก็ลุกแล้ว บางส่วนก็ยังบ่ลุกครับ ลุกขึ้นมาก็จักสิเฮ็ดหยังนะครับพี่น้อง นอนเอาแฮงเอาแฮงก่อน เพราะว่าเก็บตุนชาร์จแบตเตอรี่ไว้ เดี๋ยวมีงานมีการมีงานเราจะได้ใช้เต็มที่นะครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีหยังก็พักผ่อนไป ผู้ใดมีหน้าที่หยังก็เฮ็ดไป สวัสดีครับคุณแม่นุ้ย ทำอะไรกินครับ
ต้มปลาป่น
โอ้ พี่น้อง เคยเห็นแต่เราใส่เสื้ออันยืด บัดนี้ใส่เสื้อกล้ามแขนมึงพี่น้อง โอ้ย ใหญ่กว่าแขนลุงตู่สามเท่าครับพี่น้อง
คนสันใหญ่ครับ
หมานบ่ หมานบ่ ไปหาปลานะ
บ่ได้หยัง
โอ้ พ่อแหลม สวัสดีครับพ่อแหลม สวัสดีครับ พูดนะพี่น้อง โอ้ย คือเปียกมาแต่ไสนะครับ
ตากยุ่งสิละ
ตากฝน
ไปยามยามนั่นมาทำไม
โอ้ น้ำขึ้นน้ำหลากคักขนาดนี้นี่ รายการพ่อแหลมนะ บ่อยู่บ่เซาครับ
บ่อยู่แล้ว สิอยู่จั่งใด
เฮ็ดก็แก๊กๆ คัน
เขาว่าขี้คร้านนี่
นะ โอ้ย ระดับพ่อแหลมบ่มีไผกล้าว่าขี้คร้านหรอกครับนี่ นั่งอยู่ซื่อได้แล้ว ระดับอีพ่อแหลม อยู่บ้านสิ โอ้ย เฒ่าส่ำนี้ หลังกดหลังก้อมมาแล้วครับ เผาพริก เผา ถ้าเฮ็ดแจ่วขั่ว แจ่วเขีย กินแบบง่ายๆ สไตล์พ่อแหลม คือเก่าครับ บรรยากาศทางหลังโดม ตัดแล้วก็เริ่มขึ้นอีกแล้วหญ้านะครับพี่น้อง ฝนตกธรรมดานะครับเนาะ สามคลิปรวดได้มื้อนี้ครับพี่น้อง ตุนไว้ก่อนนะครับ อันใดเป็นตาเบิ่งก็เบิ่งเด้อครับ ติดตามนะครับเด้อ อันใดบ่ติดตามก็ข้ามนะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายครับที่เสียสละเวลาครับมาติดตามรับชม <laughs> ลุงตู่เว้าลิ้นพันเลย บางคนบอกว่าเมาแล้วลุงตู่ว่าซั่นนะ มันลิ้นพันนะ แต่ยังไม่ได้กินอีหยังนะครับ มันลิ้นพันนะครับ คนมันเคยเว้าจังซี่นะครับ หันแล้วก็ โอ้ย ลิ้นพันแล้ว ลิ้นพันแล้ว เมาแล้ว ว่าซั่น <laughs> ข้าวทางนี้งาม ข้าวทางนี้เนี่ย อีกเดือนหนึ่งก็นี่ได้เกี่ยวข้าวแล้วนี่ครับ ข้าวสวยข้าวงาม เดี๋ยวก็จะได้เหมาป่าช้าพ่อใหญ่แหลมอีกแล้วนะครับเนี่ย สบายหูสบายตาครับพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนา เหลียวไปหม่องไหนก็ โอ้ย โอ้ นกหยังก็ตัวใหญ่แท้อะ เห็นบ่พี่น้อง พู้นน่ะ เห็นบ่ล่ะ นกหยังก็ตัวใหญ่แท้นะ ว้า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้กับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆอยู่โดมนะครับเด้อ อย่าลืมครับ วันที่ 1 ที่ 2 ครับ บัตรราคา 149 นะครับเด้อ 0219393915 ครับ ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจสาวน้อยคือเก่าครับพี่น้อง <coughs> บัดนี้ลุงตู่ก็สิกลับไปหากินข้าวกินน้ำก่อน จั่งมาเริ่มงานใหม่ครับ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปคือเก่าครับพี่น้อง จวดจัดฟาดบึ้ม ข้าวเช้าได้นี่ครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย 5 โมงกว่าแล้วครับ พ่อแหลมแม่นุ่ยคือกันครับ <laughs> อ่ะ เบิ่งไปซะก่อนนะพี่น้องเนาะ บัดยามมันมีงานอย่างไทยเบิ่งใหม่นะครับเด้อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ